ครับ สวัสดีครับ ผมอ่าเสี่ยหมานฮาตลอดเนาะวันนี้ก็อ่าวันที่ห้าเนาะ ห้ามกราคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้า อ่าปีใหม่นี้เนาะ อ่าผมก็จะมาแจ้ง ให้ทราบเนาะก็ ผมมีอยู่ผมมีที่ดิน <laughs> อยู่ที่อำเภอ ลี้หรือจังหวัดลำพูนนะฮะก็เป็น เนื้อที่โฉนดติดแม่น้ำฮะอันนี้บอกก่อนติดแม่น้ำเดี๋ยวจะไปถ่ายทำฮะติดแม่น้ำฮะแม่น้ำแม่น้ำลี้ฮะติดแม่น้ำผมดูทางพิกัดก็นะที่คร่าวๆดูก็น่าจะอยู่ประมาณ อ่ารวมๆ ร้อยห้าสิบถึงร้อยเจ็ดสิบเมตรนะเนาะ ประมาณนี้น่าจะอยู่ประมาณนี้เนาะอาจจะถึงสองร้อยเมตรก็อาจจะเป็นไปได้ อ่าเนื้อที่ทั้งหมดนะก็สิบสองไร่ฮะนี่เจ้าของเขาเปิดมาที่สองล้านไม่ใช่ผู้ผิดสองแสน ห้าหมื่นเนาะสองแสนห้าหมื่นบาทราคานี้ฮะแก แกรับแบบรับเน็ตแล้วราคานี้แล้วก็ เป็นสวนฮะเป็นสวนเป็นสวนอ่าลำไยคุณลำไยเนาะ คุณลำไยเป็นสวนลำไยฮะทั้งสวน ในโฉนดฮะด้านหน้า สวยมากฮะโฉนดด้านหน้าติดทางสาธารณะ อาจจะเป็นปัจจุบันจะเป็นทางดินหรือทางลูกรังไม่แน่ใจ อ่าแล้วก็ห่างถนนอ่าอะไรนะหนึ่งศูนย์อะไรสักอย่างเนี่ยเข้าไปหาแปลงนะถนนนะถนนเส้น เส้นลาดยางเส้นหลักนะก็เป็นลาดยางชนบทแต่เนื้อเนื้อที่ของแปลงที่ดูพิกัดแล้วมันจะเป็นทางลูกรังแต่ปัจจุบันนี้น่าจะเป็น อ่าหรือคอนกรีตอาจจะเป็นไปได้เนาะเดี๋ยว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 พาไปชมก็ระบุด้านหน้าทางสาธารณประโยชน์ด้านด้านหลังก็ระบุอ่า แม่น้ำ ลี้ฮะติดแม่น้ำลี้สวยมาก เออเนื้อที่ไม่แพงสิบสองไร่ไร่ละสองแสนห้าหมื่นเดี๋ยวผมจะไปทำรีวิวเนาะให้ท่านผู้ชมก็อันนี้มาบอก ประมาณนี้ฮะที่ถูกฮะก็วิวภูเขาด้วยนะดูแล้ว วิวภูเขาแล้วก็ห่างจากถนนเส้นหลักก็คือน่าจะสี่เลนเข้าไปถึงแปลงก็น่าจะไม่เกิน กิโลครึ่งนะผมว่าผมดูในพิกัดไม่น่าจะเกินกิโลครึ่งแล้วก็ติดทางสาธารณะระบุถนนระบุสวยนะฮะที่ค่อนข้างจะสี่เหลี่ยม อ่าจัตุรัสแต่ช่วงช่วงท้ายคลองก็จะโค้งนิดๆโค้งนิดๆเนาะก็ติดทางสาธารณะน่าจะติดทางสาธารณะนะผมเดาดูน่าจะร้อยประมาณร้อยยี่สิบเมตรนะ แต่ติด อ่าด้านหลังติดอ่าเขาเรียกอะไรติดแม่น้ำน่ะ ร้อยกว่าสวยแปลงนี้เดี๋ยวคอยติดตามนะฮะสิบสองไร่ ไร่ละสองแสนห้าหมื่นบาทสวนลำไยฮะ ก็ติดตามนะครับคงไม่กี่วันฮะเดี๋ยวผมจะไปทำถ่ายทำเนาะ ก็จะให้ดูพื้นที่จริง ครับก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนขอให้ร่ำร่ำรวยรวยเงินทองไหลมาเทมาครับ